นะฉันฟังข่าวประชาธิปไตยนะฟังแบบไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่าน่าเบื่อนะเพราะว่าแบบมันก็ไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวเราขนาดนั้นมันใกล้ตัวพวกเราเลย
งานที่ครูสั่งทำไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงงานหัวข้อประชาธิปไตยรอบตัวเราไง
ว่าแต่เราทำวิธีไหนดีล่ะเขาบอกว่าทำวิธีไหนก็ได้อะ
ทำในโปรแกรมออนไลน์ดีไหมจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวฉันกับหมอเนี่ยไปทำที่ห้องคอมของโรงเรียนนะไปหมอไปกันเถอะ อุ้ยมีให้เลือกหลากหลายจังเลย เอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
งั้นเราไปบอกเพื่อนดีกว่าว่าวิธีนี้มันใช้ไม่ได้
งั้นเราขอโหวตว่าให้ใช้อินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ
เราขอเสนอเรากลับไปใช้กระดาษดีกว่าไหม
ฉันว่ากระดาษบูมดีกว่า มันง่ายดี แชร์เน็ตดิ ง่ายจะตาย
ฉันว่าเราเปลี่ยนเป็นแบบ stop motion ดีไหม
คิดว่า stop motion เนี่ยมันดีนะ
ขอ stop motion อีกหนึ่งเสียงละกัน
แกสุดแล้วว่าผลโหวตเมื่อวานอ่ะเราได้ทำ stop motion นะทุกคนโอเคใช่ปะ
ไปงั้นพวกเราไปทำงาน stop motion กันเถอะ
พวกแกฉันอยากกินหมูกระทะ
นี่พวกแกอยู่คุยก่อนเนี่ยมาดู stop motion ที่เราทำกันเถอะ
ไหนไหนไหน
นี่
ประชาธิปไตยในชีวิตประจำวันคือ การเคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น และการเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง
เนี่ยพวกแกประชาธิปไตยเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดเลยนะ
ใช่เลยอย่างเช่นที่เรารับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเนี่ยก็เป็นประชาธิปไตยในชีวิตประจำวันแล้ว
เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วแหละ